สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้ครับผมไปติดจอ Pioneer ตัวนี้มานะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับจอ Pioneer ตัวนี้นะครับมีน้องผมคนหนึ่งนะครับบอกว่าอยากที่จะได้จอติดรถยนต์นะครับที่สามารถจะ Mirror Link ขึ้นตัวรถได้นะครับซึ่งจอตัวนี้นะครับเป็นจอที่สามารถทำได้นะครับหลายๆคนถามว่า Mirror Link คืออะไร Mirror Link เนี่ยก็คือการสะท้อนหน้าจอของมือถือนะครับขึ้นมาอยู่จอที่รถยนต์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้เลย แล้วนอกเหนือจากการ Mirror Link นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อ Android Auto นะครับแล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับสำหรับจอตัวนี้นะครับเป็นจอ Pioneer DMH-A4450BT นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของจอในตระกูล A Series ของ Pioneer เลย หน้าตาจอจะเป็นแบบนี้ ขนาดตัวจอนะครับจะเป็นขนาด 6.8 นิ้วนะครับซึ่งเป็นขนาดจอ 2 Din นะครับสามารถใส่กับรถยนต์เนี่ยได้เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับอย่างสำหรับ Camry ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับเพียงแค่ซื้อตัวกรอบของมันมานะครับแล้วก็ใส่เลยรถบางรุ่นเนี่ยสามารถที่จะใส่โดยที่ไม่ต้องมีตัวกรอบอะไรเลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปรีวิวในรถด้วยนะครับว่าเวลาเชื่อมต่อเวลาใช้งานนะครับใช้ยังไงแล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับตัวกล่องเนี่ยจะบอกรายละเอียดเลยนะครับว่าสามารถที่จะใช้ Apple CarPlay ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ที่เป็น iPhone ได้นะครับแล้วก็ Android Auto นะครับแล้วก็จะมี Waza นะครับ Waza เนี่ยจริงๆเป็นแอปพลิเคชัน 1 ตัวนะครับที่ใช้ในแถบอาเซียนนะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่นิยมใช้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ อันนี้เนี่ยก็คือเป็น Mirror Link นะครับเป็นการสะท้อนจอภาพมือถือครับขึ้นมาอยู่บนจอตัวนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็น MOSFET 50 วัตต์นะครับก็คือเป็นตัวแอมป์นะครับที่มีกำลังขับที่ 50 วัตต์ สามารถที่จะขับกับลำโพงที่อยู่ในรถเนี่ยทำให้เสียงไพเราะมากกว่าเดิมได้ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าสามารถเชื่อมต่อกับตัวพวงมาลัยได้นะครับพวงมาลัยใครที่เป็น multifunction นะครับสามารถที่จะใช้จอตัวนี้แล้วก็เชื่อมต่อได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ FLAC นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับไฟล์ภาพหรือเสียงนะครับที่เป็น FLAC ได้เลย แล้วก็อันนี้ครับมี AV out สามารถที่จะต่อวิดีโอ out เนี่ยไปออกจอตัวอื่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเขาจะบ่งบอกว่าสามารถที่จะเล่นตัวไฟล์เนี่ยเป็นแบบ Full HD ได้นะครับ ก็สามารถที่จะรองรับได้หมดเลยนะครับ นี่เลยด้านหลังของกล่องนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็เหมือนกัน อันนี้จะมีภาพให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ มี Apple CarPlay นะครับ Android Auto Mirror Link นะครับ แล้วที่สำคัญเลยเวลา Mirror Link เนี่ยปกติอ่ะเราจะเห็นแต่ภาพของมือถือใช่ไหมแต่ตอนเราใช้งานเนี่ยเราจะต้อง touch screen หรือสัมผัสที่ตัวมือถือนะครับแต่สำหรับจอตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะ touch ที่ตัวจอได้เลยนะครับ สามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็นี่เลยเชื่อมต่อกล้องมองหลังได้ปกตินะครับ สามารถทำงานเป็น Entertainment นะครับ สามารถทำงานกับร่วมกับอุปกรณ์ที่มีอยู่ในรถเราได้เลย ส่วนด้านล่างเนี่ยอันนี้เอาใจสำหรับคนที่ชอบแต่งเครื่องเสียงนะครับ หรือว่าชอบฟังเพลงที่แบบเพราะๆนะครับ นี่เลย อันนี้จะมี EQ ทั้งหมด 13 band นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะกำหนดเขาเรียกอะไร time alignment ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น speaker level สามารถกำหนดได้ว่าลำโพงแต่ละตัวเนี่ยเราอยากจะได้ความดังเท่าไหร่ อยากจะให้ระยะเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ เพราะเวลาเรานั่งอยู่ในรถเนี่ยในตำแหน่งของแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะอยู่ไม่เท่ากัน ระยะของลำโพงแต่ละตัวจะอยู่ห่างห่างหรือใกล้กับเราเนี่ยไม่เท่ากัน ตัวนี้เนี่ยสามารถกำหนดได้ให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนนั่งอยู่ตรงกลางของลำโพงแต่ละตัวได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับที่สำคัญเลยเขาจะมี pre out ถึง 3 ชุดนะครับ pre out 3 ชุดเนี่ยสามารถที่จะกำหนด cross over ได้ 3 ชุดเหมือนกันนะครับก็คือเป็นหน้าหลังแล้วก็ sub นะครับมีมาในตัวเลย อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นท็อปของในตระกูล A series เลยนะครับนี่เลยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยราคาค่าตัวเขาอยู่แค่ 11,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Pioneer ได้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองในรถนะครับ ตอนนี้พี่เปิ้ลกำลังเล่นอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยปกติพี่เปิ้ลเขาจะเล่นเป็นหลักเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาเชื่อมต่อเวลาใช้งานนะครับ สะดวกสบายแค่ไหน แล้วก็หน้าจอตัวจริงๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันในรถครับ ไปครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่เปิ้ลแล้วครับ
สวัสดีค่ะเปิ้ลตากล้องรถซิ่งไทยแลนด์ค่ะ
นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกแหละว่าเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูการใช้งานเจ้าจอ Pioneer DMH-A4450BT กัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพอเวลาติดตั้งไปแล้ว หน้าตาจะสวยแบบนี้
ใช
นะครับ
่
จะเข้ารูปเข้ารอยนะครับกับตัวจอที่เป็น 2 DIN
อือฮึ
นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจอของ Toyota นะครับอาจจะต้องมีการซื้อตัวเพิ่มด้านข้างแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ยจะพอดีเลย
อือฮึ ค่ะ
นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ารถบางคันเนี่ย เป็นรถที่แบบไม่ได้เป็นจอ built-in ไม่ต้องซื้อตัวกรอบนี่ใหม่เลยนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้คือต้องซื้อตัวกรอบนี่ใหม่ในบางรุ่นนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ต้องไปเช็คดูนะครับ ตามร้านติดตั้งจะอธิบายท่านอย่างดีเลยนะครับ
อืม
แล้ววันนี้อย่างที่บอกตัวหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีในส่วนของ Radio ก็คือฟังอันนี้
ค่ะ
FM Apple CarPlay Android Auto นะครับ เชื่อมต่อ USB ได้ ฟัง iPod ได้ มี Bluetooth โทรเข้าโทรออกได้ด้วย แล้วก็เชื่อมต่อ AUX ได้ หน้าจอมีแค่นี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องมองหลัง แล้วก็ตัว Mirror Link นะครับ
ค่ะ
ส่วนแถบด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบของตัวปิดเปิดนะครับ ตรงนี้ก็คือจะกลับไปตัวเมนูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มสั่งการด้วยเสียงใช้งานด้วยเสียงครับ แล้วก็เป็น volume นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นปุ่มของตัวการตั้งค่าต่างๆนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งค่าของระบบนะครับ เข้าไปดูกันนะครับ ตั้งค่าระบบก็จะมีเลือกภาษานะครับ วันเดือนปีนะครับ แล้วก็เสียงแจ้งเตือนนะครับ การควบคุมพวงมาลัยเนี่ย เวลาเราติดตั้งในรถแต่ละรุ่นเนี่ย เราสามารถที่จะมาตั้งการควบคุมจากตัวนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีตั้งค่าของวิทยุนะครับ มีคืนค่าโรงงานนะครับ แล้วก็จากเนี้ยจะเป็นข้อมูลของตัวระบบว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นไหนอะไรยังไงนะครับ ในอนาคตเผื่อถ้าเกิดมีเวอร์ชั่นใหม่ ตัวนี้สามารถที่จะอัปเดตเวอร์ชันได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ต่อมาอันนี้ครับตั้งค่าการแสดงผลนะครับ นี่ก็จะเป็นตั้งค่าพวกตัวจอนี่แหละนะครับ อย่างเงี้ยความสว่างนะครับของปุ่มตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะปรับเพิ่มเลเวลได้นะครับ ตรวจจับแสงนะครับ ตัวปุ่มเรือนไมล์ต่างๆนะครับ หรือว่า wallpaper ก็คือพื้นหลังต่างๆ สามารถที่จะตั้งค่าได้ด้วย ส่วนต่อมานะครับ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเล่นเครื่องเสียงเลยถ้าใครชอบในการเล่นเครื่องเสียง ชอบมีการปรับจูนเสียงหรือว่าแต่งเสียงนะครับ ต้องเข้าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการตั้งค่าเสียงและ equalizer นะครับ มีการปรับสมดุล อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าตำแหน่งหน้าหลังซ้ายขวานะครับ สามารถที่จะให้ตรงไหนดังตรงไหนเบาอะไรแบบนั้นได้เลย ถัดลงมานะครับจะเป็นจุดตัดก็คือเป็น crossover นะครับที่เราบอกไว้ตั้งแต่หน้ากล่องว่าเวลาตัวนี้เนี่ยสามารถมี crossover นะครับปรับหน้าหลังแล้วก็ sub ได้ด้วย มี pre out 3 ชุดเนี่ยสามารถตกแต่งเสียงปรับความถี่เสียงแต่ละช่วงได้เลยตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็อันนี้ EQ นะครับ EQ เนี่ยมีถึง 13 band นะครับและ 13 band เนี่ยก็มีตัวเลือกให้ด้วยนะครับ แล้วเราสามารถกำหนดเองได้ด้วยนะครับ นี่เลยแล้วก็เรื่องของระดับเสียงนะครับ นี่อันนี้เขาจะมีแบบเยอะมากอะระดับเสียงหลักเสียงเรียกเข้านะครับ เสียงเพลงเสียงพูดการนำทางอะไรต่างๆ เราสามารถ ปรับได้ว่าเราอยากได้เสียงประมาณไหน อย่างเช่น เวลาเราขับไปเนี่ยเราอยากให้เสียงเพลงมันดัง แล้วอยากให้เสียงนำทางเนี่ยเบาลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเสียงพูดของเวลาเราฟังเราโทรเข้าโทรออกเนี้ยตัวนี้มีให้ปรับครบเลย เยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ระดับความดังลำโพงอย่างที่ผมบอกไป อันนี้คือเป็นเหมือนแบบ time alignment ลำโพงแต่ละตัวเนี่ยคือมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว เวลาเราอยู่ตรงตำแหน่งคนขับเนี่ยลำโพงฝั่งคนนั่งจะไกลเราใช่ป่ะเราสามารถปรับเลเวลได้นะครับปรับความดังของมันให้เราเนี่ยนั่งอยู่ตรงฝั่งคนนั่งหรือคนขับเนี่ยแต่ให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราอยู่กลางกลางของตัวเวทีลำโพงได้นะครับตัวนี้สามารถปรับได้หมดจนวูฟเฟอร์เลยด้วย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ loudness แล้วก็ตัว bass boost นะครับ อันนี้สำหรับใครที่แบบชอบเรื่องเสียงแบบดังๆ ความสนั่นกังวานก็สามารถมาปรับเพิ่มเติมที่ตัวนี้ได้ ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่าบลูทูธนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วไม่ติดหรืออะไรเงี้ย การคืนค่าหรือว่าการเข้ามาหาเชื่อมต่อในตรงนี้จะสามารถทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับ มีการตั้งค่ากล้อง แล้วก็ตั้งค่าการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ ก็ถือว่าครบครันเลยทีเดียว เดี๋ยวจะให้พี่เปิ้ลนะครับเป็นคนอธิบายกันว่าเวลาใช้งานตัวเจ้าจอ Pioneer ตัวนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ
ค่ะ ก็คือเราก็เอาสายชาร์จนะคะ เสียบต่อกับช่อง USB ที่ทางร้านติดตั้งเนี่ยเขาก็จะต่อสายให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะคะ พอเราเสียบเสร็จเราก็มาต่อที่มือถือเราได้เลย พอเสียบปุ๊บ ตรงนี้ Android Auto เราจะเข้าอัตโนมัติ
ครับ
โดยที่พอเราเสียบปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะเด้งไปที่หน้าจอ map ก่อน มันจะเข้าหน้าจอ map อัตโนมัตินะคะ เราก็สามารถมาที่หน้าจอของเราได้ปกติ เลือกใช้ฟังก์ชันของเราได้ปกติ Android Auto เราสามารถที่จะใช้ในการเปิดเพลงก็ได้ โดยใช้ผ่าน JOOX หรือใช้ผ่านฟังก์ชันแอปพลิเคชันของเรา
ในแอปพลิเคชันในการฟังเพลงนะครับก็จะมีหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็น JOOX นะครับเป็น Spotify
ใช่
นะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นอีกเพียบเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากอย่างที่บอกตะกี้เนี่ยเราเห็นเนใช่ไหมตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ระบบนำทางได้ใช้ฟังก์ชันการสั่งงานด้วยเสียงได้
ใช่ ใช่ ค่ะ
ตัวนี้นะครับสามารถที่จะค้นหาจากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะค้นหาจากการใช้คำสั่งเสียงก็ได้นะครับอย่างนี้นะเมกะบางนา
กำลังแสดงผลสำหรับเมกะบางนา
นี่นะครับแล้วก็กดไปได้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตก
นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยแล้วก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้แล้วนะครับพอเราเชื่อมต่อตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
Android Auto เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของ Mirror Link นะคะ
ครับ
เราก็เชื่อมต่อง่ายๆ โดยที่เราสไลด์มาที่ Mirror Link แล้วเราก็สามารถกดตรง Mirror Link ได้เลย
ครับ
เรากดต้องตกลงนะคะ ในครั้งแรกเนี่ยระบบจะฟ้องให้เราโหลด Auto Link ก่อน
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้ของเปิ้ลโหลดไว้แล้ว
ครับ
มันก็เลยแค่กดเริ่มตอนนี้ก็คือมันก็จะเชื่อมต่อได้เลย หน้าจอก็จะขึ้นมาที่รถยนต์ได้เลยค่ะ
นะครับอย่างที่ผมบอกไปตะกี้ที่เราบอกว่า Mirror Link คืออะไร Mirror Link คืออย่างนี้เลยครับหน้าจอมือถือเป็นยังไงหน้าจอของตัวด้านในก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วที่สำคัญเลยเราสามารถเลื่อนได้เห็นไหม
ใช่
ปกติถ้าเป็นจอทั่วๆไปบางจอ Mirror Link ได้เสร็จปุ๊บเราจะไม่สามารถเลื่อนที่นี่ได้เห็นไหมครับอันนี้เราจะเลื่อนได้เหมือนเราเลื่อนโทรศัพท์เลยนะครับเนี่ยเลื่อนได้เลยแล้วเราก็สามารถคลิกเล่นที่ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่
อีกนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะเปิด
ครับ
YouTube นะคะ ในส่วนของเราเชื่อมต่อ Mirror Link เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะต้องทำการปิดบลูทูธแล้วก็เปิดบลูทูธใหม่ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อ
โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเปิด เราก็เชื่อมต่อเรียบร้อย
จับคู่
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เปิด YouTube
ครับ
ตรงนี้หน้าจอก็จะขึ้นที่นี่ได้เลย
อ๋อแล้วเสียงก็จะเข้าแล้ว
ใช่ค่ะ
ทีแรกอาจจะมีภาพแต่เสียงไม่เข้า
ใช่
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้เสียงเข้าด้วยเราต้องไปเชื่อมต่อตัวบลูทูธใหม่
ใช่ คือปิดแล้วเปิดใหม่
นะครับ
แค่นั้นเอง
นะครับ
ค่ะ
นี่เลยก็จะเหมือนกันสามารถที่จะกดข้ามทุกอย่างกดจากตัวนี้ได้เลยนะครับกด play เนี่ยกดทุกอย่างคือมันดีตรงนี้
ใช่ค่ะ
มันดีตรงที่ว่าเวลา Mirror Link เสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะใช้งานทัชสกรีนที่ตัวนี้ได้เลย
ใช่
ซึ่งปกติตัวอื่นทำไม่ได้
ใช่ อาจจะต้องบังคับจากมือถืออยู่
นะครับ นะครับนี่เลยอันนี้คือเป็นฟังก์ชันการใช้งานของเขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระบบอื่นๆนะครับในตัวส่วนของตัวเนี้ยตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับก็ยังควบคุมเสียงได้ปกตินะครับสามารถเลื่อนเพลงเลื่อนอะไรอย่างนี้ได้ปกติปรับโหมดได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ Mirror Link นะครับนอกเหนือจากการที่เราจะดู
ค่ะ ใช่
YouTube ได้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันอื่นๆแล้วก็เมนูอื่นๆของแอปในมือถือได้เหมือนกันนะครับนี่เลยพอเวลากลับเราก็กลับจากทางเดิมนะครับเข้า Facebook นะครับนี่แล้วก็เลื่อนทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนกันเป๊ะนะครับลองแนวนอนนะครับ นี่แนวนอนมันก็จะออกมาเป็นแนวนอนแสดงค่าแบบแนวนอนเหมือนกันนะครับเวลาออกก็ออกเหมือนกันแบบนี้นะครับแต่พอเวลาออกมาแบบนี้เนี่ยคือหน้าจอจะออกมาเป็นหน้าจอแนวตั้งพอเวลาเข้าแอปมันถึงจะเป็นแนวนอนให้นะครับอย่าง LINE นะครับสำหรับใครที่แบบว่า ไปไหนมาไหนกับแฟนนะเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บอาจจะต้องระวังตรงนี้นะเพราะว่าตัว LINE ก็สามารถที่จะเข้าไปเชื่อมต่อได้เหมือนกันแล้วสำหรับเมนูการโทรเข้าโทรออกนะครับก็สามารถโทรเข้าโทรออกจาก Mirror Link ได้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้าแบบนี้ได้แล้วเราก็พูดได้เลยนะเพราะว่าจริงๆมีไมค์เลย เดี๋ยวผมลองรับ เห็นไหมเสียงก็จะเข้าไมค์ในรถแบบนี้เลยสามารถคุยได้เลยอาจจะก้องๆหน่อยโอเควางก่อน นะอันนี้คือโทรให้ดูแล้วก็นอกเหนือจากโทรแบบที่เราใช้ตัว Mirror Link แบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะโทรจากปุ่มด้านนอกได้นะครับเวลาเรากลับไปอย่างเงี้ยสามารถที่จะเข้าไปที่เมนูนี้ได้ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถกดเบอร์โทรได้เลยนะครับหรือว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็น หน้าสมุดในโทรศัพท์เรานะครับพอเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าเรากดอนุญาตให้เขาซิงก์กันเนี่ยข้อมูลทั้งหมดจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับรวมถึงเบอร์โทรเข้าโทรออกล่าสุดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่อำนวยความสะดวกมากๆแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบายเพราะว่าเราไม่ต้องยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเราสามารถกดรับแล้วเราก็คุยได้เลยนะครับไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับโอเคแล้วราคาของเจ้าตัว Pioneer DMH-A4450BT ตัวนี้นะครับราคาอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ
ค่ะ
11,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของ
อือฮึ
Pioneer ได้เลย
ค่ะ
นะครับเป็น Pioneer Electronic Thailand นะครับแล้วก็เขาจะมีช่องทางการติดต่อคือ
ใช่
LINE ด้วยนะครับเป็น @pioneerth นะครับแล้วก็จะมี YouTube ของเขาด้วยนะครับเป็น Pioneer TH นะครับสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือหารายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะครับอย่างเงี้ยผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับรถใครที่แบบว่าซื้อตัวโลมาแล้วไม่มีจอนะครับก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปติดตั้งได้เลย
ใช่ อือฮึ
นะครับหรือว่าสำหรับรถใครที่แบบเป็นจอรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนอย่างที่บอกแล้วว่าความสะดวกสบายในการ Mirror Link นะครับหรือการใช้ Android Auto ตัวนี้เนี่ยไวทำงานได้ดีนะครับก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลกันได้นะครับก็คลิปนี้นะครับใครที่กำลังเล่นเครื่องเสียงอยู่หรือว่าตัวนี้ที่เป็นโจทย์อยู่นะครับก็อย่าลืมครับเข้าไปหาดูแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อใช้ได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงนะครับก็ฝากไว้ด้ว่ยนะครับใครเข้ามาชมแล้วชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยเนาะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
อือฮึ ค่ะ อะฮะ ใช ค่ะ สวัสดีค่ะ